The Matrix ภาคนี้เปรียบเสมือนเหล้าเก่าในขวดใหม่ เต็มไปด้วยองค์ประกอบของภาพยนตร์ไตรภาคที่ผู้ชมคุ้นเคย เกิดอะไรขึ้นหลังจากสงครามในภาคที่แล้วจบลง ทำไมมอร์เฟียสเปลี่ยนไป นีโอและทรินิตี้กลับมาได้อย่างไร ทุกคำถามเหล่านี้ถูกตอบอย่างชาญฉลาด ด้วยการสร้างเส้นเรื่องใหม่ที่น่าสนใจ แต่หนังกลับไม่สามารถทำให้ผู้ชมดำดิ่งเข้าสู่คำถามเชิงปรัชญา และไม่สามารถสร้างฉากแอคชั่นได้น่าตื่นตาตื่นใจเท่าที่ควร สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ The Matrix Resurrections โทมัส แอนเดอร์สัน นักออกแบบเกมชื่อดัง เริ่มแยกไม่ออกระหว่างโลกแห่งความเป็นจริง และเนื้อเรื่องของเกมที่เขาออกแบบ โทมัสจึงเริ่มออกตามหาความจริงก่อนที่จะได้รู้ว่าเขามีอีกหนึ่งตัวตนที่ซ่อนอยู่ซึ่งมีชื่อว่า นีโอ หากจะให้พูดถึง The Matrix Resurrection ให้สั้นและก็เข้าใจง่ายที่สุดคงต้องใช้คำว่าเหล้าเก่าในขวดใหม่ครับเพราะแม้ว่าหนังภาคนี้นะครับจะห่างจากภาคที่แล้วนานกว่า สิบแปด ปี แต่หนังกลับไม่เลือกที่จะสร้างสรรค์เรื่องราวใหม่ๆเป็นสำคัญ แต่เป็นการหยิบเอาองค์ประกอบเดิมๆของภาพยนตร์ไตรภาคแรกที่ผู้ชมคุ้นเคย เช่น งานด้านภาพ เสียงเอฟเฟกต์และดนตรีประกอบ หรือกระทั่งโครงเรื่องหรือว่าตัวละครต่างๆที่ปรากฏตัวในภาพยนตร์ชุดไตรภาคแรกมาปรับนิดแต่งหน่อยจนออกมาเป็นภาพยนตร์ภาคนี้ให้ผู้ชมเนี่ยคลายความคิดถึงกันซะมากกว่าครับ สิ่งที่ภาพยนตร์ทำได้ดีและก็น่าชื่นชมก็คือการตอบคำถามที่ค้างคาใจผู้ชมครับ เช่น เรื่องราวในภาพยนตร์ภาคนี้เกิดขึ้นในไทม์ไลน์ไหน เกิดอะไรขึ้นหลังจากสงครามในภาพยนตร์ภาคที่แล้วจบลง การเปลี่ยนภาพลักษณ์ของตัวละครสำคัญอย่างมอร์เฟียส และก็คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ นีโอและก็ทรินิตี้เนี่ยกลับมาได้อย่างไร ทุกคำถามเหล่านี้ถูกตอบอย่างชาญฉลาดด้วยการสร้างเส้นเรื่องใหม่ที่น่าสนใจนะครับ ในขณะเดียวกัน The Matrix Resurrection ก็ยังไม่ทิ้งลายของความเป็น The Matrix กล่าวก็คือภาพยนตร์นั้นเต็มไปด้วยรายละเอียดในทุกการตอบคำถาม ซึ่งอาจจะทำให้ผู้ชมเนี่ยสับสนหรือว่าหลุดออกจากหนังได้นะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมเชื่อนะครับว่าหากทุกท่านมีพื้นฐานจากการรับชมภาพยนตร์ไตรภาคแรกแล้ว แม้ว่าจะไม่ได้เข้าใจทั้งหมด แต่ The Matrix Resurrection ก็ไม่ได้เสียอรรถรสทางการรับชมมากเท่าไหร่นัก แม้จะสามารถตอบคำถามได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ แต่ผมกลับไม่ชอบทิศทางที่ The Matrix Resurrection เลือกที่จะเดินไปครับ เริ่มต้นด้วยการลดโทนความจริงจังของไตรภาคแรกลง แล้วก็เพิ่มเติมมุกตลกแนวจิกกัดเข้าไปในเรื่อง โดยเป็นมุกตลกที่ล้อเลียนไปกับความก้ำกึ่งระหว่างโลกแห่งความเป็นจริง และก็โลกเสมือนในภาพยนตร์ โดยถูกนำเสนอผ่านเรื่องราวของนักออกแบบวิดีโอเกมนะครับ นอกจากนี้ The Matrix ภาคนี้ยังเลือกจะเพิ่มความโรแมนติกมากขึ้นด้วยการเล่าความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของ นีโอ และ Trinity ซึ่งการ restart ความสัมพันธ์ของตัวละครทั้งคู่เนี่ยเป็นการดึงเรื่องราวให้ช้าลงเกินความจำเป็นครับ เนื่องจากผู้ชมเนี่ยรู้จักทั้งสองตัวละครหลักอยู่แล้ว แต่ตัวหนังกลับใช้เวลานานเกินไปในการปูความสัมพันธ์ดังกล่าวนะครับ และก็เลือกจะใช้ความสัมพันธ์ครั้งใหม่นี้เนี่ยเป็นแกนกลางในการเล่าเรื่องครับ ซึ่งการชูประเด็นความสัมพันธ์ของทั้ง นีโอ และก็ Trinity ทำให้แก่นสารหลักของ The Matrix Resurrection เปลี่ยนไปจากไตรภาคแรกอย่างสิ้นเชิงครับ จากสงครามระหว่างมนุษย์และก็เครื่องจักรเพื่อปลดปล่อยมนุษย์ออกจากการถูกจองจำในโลกเสมือน ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นภารกิจส่วนตัวที่ถูกขับเคลื่อนด้วยความรัก ปฏิเสธไม่ได้ครับว่ามันเป็นรสชาติที่แปลกใหม่กว่าไตรภาคแรก อีกทั้งภาพยนตร์ยังสามารถอธิบายเหตุผลและก็การตัดสินใจของตัวละครได้อย่างน่าสนใจ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ภารกิจหลักของภาพยนตร์ภาคนี้ก็ดูจะขัดกับอุดมการณ์ของตัวละคร รวมถึงทุกอย่างที่พวกเขาร่วมกันสร้างมาในภาพยนตร์ไตรภาค ทำให้จากที่ควรจะต้องร่วมลุ้นไปกับภารกิจของตัวละคร กลับกลายเป็นต้องมานั่งตั้งคำถามถึงสิ่งที่พวกเขาเนี่ยเลือกจะทำแทนครับ นอกจากนี้ The Matrix Resurrection ยังใช้ทรัพยากรของภาพยนตร์ไตรภาคต้นฉบับได้ไม่คุ้มค่าเท่าไหร่นัก โดยเฉพาะกับการดึงตัวละครชุดดั้งเดิมกลับสู่ภาพยนตร์อีกครั้ง ซึ่งบางตัวละครเนี่ยก็ถูกต่อยอดไปในทิศทางที่น่าสนใจนะครับ แต่กับบางตัวละครเนี่ยก็ถูกนำเสนออย่างล้มเหลว โดยการเล่าเรื่องในเชิงตลกขบขันล้อเลียน และการที่ The Matrix ภาคนี้เลือกจะยึดเกาะโครงเรื่องเดิมของแฟรนไชส์เอาไว้อย่างเหนียวแน่น ทำให้การพยายามจะสร้างเซอร์ไพรส์ในช่วงท้ายเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับ หลายอย่างของเรื่องเนี่ยถูกคาดเดาได้ล่วงหน้า และก็ขาดความสดใหม่อย่างเห็นได้ชัด สองจุดเด่นของภาพยนตร์ชุด The Matrix ไตรภาคก็คือ การตั้งคำถามเชิงปรัชญา และก็ฉากแอคชั่นครับ แต่ The Matrix Resurrection นั้นกลับไม่สามารถตอบโจทย์ทั้งสองข้อนี้ได้เลย ตัวหนังเนี่ยไม่สามารถพาผู้ชมดำดิ่งลงสู่หลุมความคิดของโลกเสมือน และก็เจตจำนงเสรีของมนุษย์ได้เหมือนอย่างที่เคยนะครับ แม้ว่าจะพยายามชูประเด็นเรื่องทางเลือกของมนุษย์ รวมถึงมีการเปิดประเด็นเรื่องลูปเวลา และก็การระลึกชาติเอาไว้นะครับ แต่ทุกอย่างก็ถูกเล่าอย่างผิวเผินเพียงแค่บทสนทนาทั่วไปเท่านั้น ขณะที่ฉากแอคชั่นของภาพยนตร์เนี่ยหากมองในฐานะหนังทั่วไปสักเรื่องนั้น The Matrix ภาคนี้ก็ถือว่ามีฉากแอคชั่นที่พอใช้ได้นะครับ แต่หากวัดจากมาตรฐานของคำว่า The Matrix แม้ว่าเทคโนโลยีทางการผลิตเนี่ยจะพัฒนาขึ้นกว่าเดิมเป็นอย่างมาก แต่ภาพยนตร์ภาคนี้กลับไม่สามารถสร้างความน่าตื่นตาตื่นใจได้มากเท่าที่ควรจะเป็นครับ หลายฉากของหนังเนี่ยดูสับสนและก็อาศัยการตัดต่อช่วยในการแก้ปัญหา รวมถึงยังไม่มีฉากแอคชั่นที่น่าจดจำเหมือนกับฉากหลบกระสุนในภาพยนตร์ภาคแรก ฉากต่อสู้กับกองทัพสมิธในภาพยนตร์ภาคที่สอง และการต่อสู้ในศึกตัดสินชะตาของมนุษย์ในภาพยนตร์ภาคที่สามครับ โดยสรุปแล้วนะครับ The Matrix Resurrection เป็นภาพยนตร์ที่พยายามจะสร้างทิศทางใหม่ให้แตกต่างจากต้นฉบับ แม้จะยังคงเอกลักษณ์เฉพาะตัวบางอย่างเอาไว้ได้นะครับ แต่หลายอย่างของภาพยนตร์ภาคนี้นั้นน่าผิดหวังมากๆ แต่การได้เดินทางกลับสู่โลกของ The Matrix อีกครั้ง ก็พอจะทำให้หายคิดถึงบรรยากาศเก่าๆได้ดีเหมือนกัน และสถานที่ที่จะสามารถตอบสนองอรรถรสที่ดีที่สุดของ The Matrix ได้ก็คือ โรงภาพยนตร์นั่นเองครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง The Matrix Resurrections ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ เมื่อทุกคนไม่รู้ความจริง ก็ไม่มีใครลุกขึ้นต่อต้าน ประโยคดังกล่าวเนี่ยถูกพูดโดยตัวละครอย่างบัคส์ซึ่งเป็นตัวละครใหม่ของภาพยนตร์ภาคนี้นะครับ โดยประโยคดังกล่าวเนี่ยเป็นประโยคที่สามารถอธิบายหลักการของ The Matrix ได้ตั้งแต่ภาพยนตร์ภาคแรกเลยทีเดียวครับ The Matrix ภาคแรกพาผู้ชมไปค้นพบความจริงพร้อมกับตัวละครครับว่าแท้ที่จริงแล้วโลกที่เราใช้ชีวิตอยู่นั้นเป็นเพียงโลกเสมือนที่มีชื่อว่า The Matrix โดยมนุษย์เกือบทั้งโลกนะครับถูกกักขังอยู่ในแคปซูลเพื่อให้เครื่องจักรเนี่ยดูดพลังงานไปใช้ โดยมีมนุษย์เพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ล่วงรู้ความจริงและก็ตื่นขึ้นจาก The Matrix พร้อมกับออกสู่โลกแห่งความเป็นจริงได้ การตื่นรู้ของมนุษย์เนี่ยนำมาซึ่งการรวมตัวกันเป็นกลุ่มต่อต้านและก็เริ่มก่อสงครามกับเครื่องจักรเพื่อปลดปล่อยมนุษย์จากการถูกจองจำในโลกเสมือนอันสวยงาม เหตุผลที่ทำให้เครื่องจักรเนี่ยสามารถจองจำมนุษย์ให้อยู่ในโลกของ The Matrix ได้อย่างยาวนานก็คือความไม่รู้ของมนุษย์นั่นเองครับ มนุษย์ทุกคนไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าตัวเองอยู่ในโลกเสมือนและก็เชื่ออย่างสนิทใจครับว่าทุกอย่างที่พวกเขาเห็นตรงหน้านั้นเป็นเรื่องจริง นั่นจึงทำให้ทุกคนเนี่ยล้วนใช้ชีวิตของตนไปตามปกติและก็ไม่มีใครลุกขึ้นต่อต้านการปกครองของเครื่องจักรนั่นเองครับ หลักการปกครองดังกล่าวนะครับสามารถสะท้อนได้ถึงระบอบการปกครองในโลกแห่งความเป็นจริงได้เป็นอย่างดีเมื่อชนชั้นปกครองเนี่ยเลือกจะเก็บงำข้อมูลบางอย่างเอาไว้กับตัวพร้อมกับปกปิดประชาชนด้วยชุดความคิดเดียวกันที่ว่าเมื่อไม่มีใครรู้ก็ไม่มีใครลุกขึ้นต่อต้าน ไม่ว่าจะเป็นการปกปิดความจริงอันสกปรกโดยตรงหรือการกดหัวประชาชนให้อยู่ใต้การปกครองด้วยระบอบการศึกษาที่ไร้คุณภาพรวมถึงการควบคุมสื่อมวลชนด้วยเช่นเดียวกันครับ สิ่งที่ยากที่สุดในการเปลี่ยนแปลงก็คือการรับมือกับการถูกท้าทายความเชื่อที่แตกต่างกันเมื่อชุดความเชื่อเนี่ยถูกปลูกฝังลงในทัศนคติและก็ความคิดของเรามานานเกินไปเมื่อมนุษย์เกิดภาวะตื่นรู้เหมือนกับที่ทุกตัวละครตื่นขึ้นจาก The Matrix นั้นเมื่อนั้นเองครับที่ความจริงจะเปิดเผยและก็เป็นจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลง ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่ หก คะแนนครับ บทหนังมีไอเดียที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับการต่อยอดเรื่องราวในโลก The Matrix แต่ก็มีหลายต่อหลายอย่างที่ดูไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่ครับที่หนักที่สุดก็คือทิศทางและก็การตัดสินใจของตัวละครที่ผมรู้สึกว่ามันดูขัดแย้งกับอุดมการณ์ของไตรภาคแรกอย่างแรงเลยนะครับผมตัดคะแนนตรงนี้ไปเยอะพอสมควรทีเดียวครับ ส่วนต่อมาก็คืองานสร้างนะครับผมให้ไว้ที่ หก คะแนนเท่านั้นครับ จากเทคโนโลยีการผลิตที่ล้ำสมัยกว่าไตรภาคแรกนับสิบปีเนี่ย หนังภาคนี้กลับไม่มีฉากที่โดดเด่นหรือว่าน่าจดจำเท่าไหร่ครับแม้ว่าหนังจะมีบางช็อตที่ถ่ายได้สวยงามมากๆเนี่ยแต่มันกลับไม่ได้ถูกนำมาใช้ประโยชน์ได้มากเท่าไหร่นัก นักแสดงผมขอให้ไว้ที่ เจ็ด คะแนนครับภาพรวมของนักแสดงทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีนะครับโดยเฉพาะกับยาย่าอับดูลมาทีนที่สองที่สามารถดีไซน์ character ของมอร์เฟียสออกมาได้อย่างโดดเด่นแต่สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับแฟนๆ keanu reeves อย่าเพิ่งโกรธผมนะครับเพราะผมรู้สึกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ย keanu reeves มอบการแสดงที่ไม่ดีจริงๆครับผมรู้สึกว่าแกแสดงแข็งมากๆใครคิดเหมือนผมเนี่ยช่วยกันคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ข้อคิดที่ได้ผมขอให้ไว้ที่ หก คะแนนครับประเด็นของ The Matrix ในภาคนี้ drop ลงกว่าภาคอื่นมากๆครับแม้ว่าหลักความคิดเชิงปรัชญาจะยังมีอยู่บ้างแต่มันก็ไม่ชวนให้ผู้ชมตั้งคำถามหรือว่าคิดต่อเลยแม้แต่น้อยนับว่าเป็นเรื่องที่ผิดฟอร์มมากๆสำหรับ The Matrix ภาคนี้ครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับผมขอให้ไว้ที่ หก คะแนนครับสุดท้ายแล้วนะครับสิ่งที่ยึดผมไว้กับหนังได้จนจบเรื่องเนี่ยก็คือเสน่ห์เฉพาะตัวของ The Matrix ครับ ด้วยการพาผู้ชมไปสำรวจโลกระหว่างมนุษย์และก็เครื่องจักรซึ่งสามารถต่อยอดจากภาคก่อนได้อย่างน่าสนใจมากๆนอกเหนือจากนั้นเนี่ยผมคิดว่าแฟนๆ The Matrix น่าจะคิดตรงกันครับว่าหนังมันไปไม่สุดสักทางครับ จากคะแนนทั้งห้าส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง The Matrix Resurrections ได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ หกจุดสอง คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Matrix ภาคที่ สี่ หรือว่า The Matrix Resurrections นะครับ หากใครไปรับชมมาแล้วนะครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าคิดเห็นตรงกันกับ Filmment หรือไม่นะครับ ก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment ในทุกช่องทางด้วยนะครับทั้ง Facebook Apple Podcast Spotify รวมถึง YouTube Channel นะครับ ใน อี พี หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ